อย่าลืมกดติดตามน้องใบปอที่ปุ่มสีแดงข้างล่างนี้นะคะ และจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องใบปอลงคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องใบปอนะคะ จะมาชมดูกุ้ง
กุ้งอะไรคะ
กุ้งก้ามแดง
<laughs> กุ้งก้ามแดงหรือว่ากุ้งเคฟิชนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันเลย ไป
อ้อไปแล้ว
ไปเลยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกตลาดกุ้งเคฟิชมิดไนท์ใช่ไหมคะอันนี้สวยไหมคะลูก
สวยค่ะ กุ้งกำส้ม
กุ้งกล้ามส้มไม่ใช่ <laughs> กุ้งเคฟิชนะ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย
เห็นมันเป็นตัวสีส้มไง
โอ้ ร้านนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ ดูสิคะ
ตรงนี้ด้วย
อืม น่ารักจัง ไป เราไปดูร้านอื่นกันเลย โอ้โห ตัวนี้กุ้งโกสีขาว
คุณแม่
อะไรคะ
อันน่ะ
อุ้ยมี อะไรคะเนี่ย
ไม่รู้
<laughs>
คือตัวอะไร
ดูมันกำลังจะไต่ออกลูก
นะ
กำลังจะไต่ออกจากแก้ว
ตัวนี้ด้วย
<laughs> เออไป
ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย
ไปค่ะ ไปร้านอื่นกันเลย กุ้งตัวนี้สวยมาก
ไหน
สีฟ้า นี่ไงคะ นี่เห็นไหม ตัวอย่างใหญ่เลยค่ะนี่นี่นี่
ตัวนี้ก็ใช่นะ
อืม
ตัวนี้ก็ใช่แต่เป็นตัวเล็ก
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่
แม่ตัวนี้
นะคะ
ตาเล็ก
โอ้
แม่คะ
คะ
ตัวนี้ใหญ่
นี่เหรอ โอ้ กุ้งตัวนี้สวยจังเลย ร้านนี้กุ้งสวยมากๆเลยนะคะ ดูดิ เยอะมาก
เอ้ยมันพาดูนี้เอา
จะดูร้านนี้เหรอคะ ดูกุ้งร้านนี้ นี่ไงลูก เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
นี่ตัวนี้ก็มีนี่
ตัวเล็ก
อืม ตัวนี้สวยมากเลย สวยไหมคะ
เป็นสายรุ้งเหรอ
อ่า สีบลู ตัวนี้เป็นก้ามแดงใช่ไหมคะ แดงค่ะ ตัวนี้ก้ามแดง
คุณแม่เป็นสายรุ้งเลยอ่ะ
ตัวอย่างใหญ่เลยอะไรนะคะ
ตัวนี้เป็นสายรุ้งเลยอ่ะ
อ่า อันนี้เป็นสายพันธุ์บลู
ตรงนู้นด้วย
ตรงนู้นก็มี
กุ้งมีตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องใบปอนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ love love เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ